ทีละเครือใหญ่เลยเนาะ โอ้โหฮะ สบายสบาย โอ้โหเนี่ยฮะ อันนี้เป็นพังบัวขาวนะครับผมช้างที่เดินออกกำลังกายช่วงเช้าวันนี้นะครับผม โอ้โหนะครับนี่นะ นำด้วยสีดอทองพูนนะครับผม นี่ครับ สุดหล่อทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พงพัฒน์นะครับผม หนุ่มหล่ออีกเชือกหนึ่งนะครับผม ที่มีความเด่นคือ ไม่สูงนะครับ เป็นช้างที่งาสวย นะ สวัสดีครับคุณยุครับสุดหล่อนะครับ นี่ครับพลายพี่ยุของเรานะครับพลายพงพัฒน์นะฮะ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ อากาศดีมากนี่ครับ พี่แบร์สุดหล่ออีกเชือกหนึ่งนะ สีดอทองพูนนะครับผม โอ้โหนะครับผมนี่นะ โอ้สวัสดีครับผมอันนี้พลายเอกนะครับ หรือชื่อว่าพลายบุญยืน มีงาข้างเดียวนะครับผม โอ้โหนะฮะ โอ้อีกเชือกหนึ่งนะครับผมนี่เป็น สีดอทองเพชรนะครับ ช้างสีดอที่มีขนายาวที่สุด แล้วก็สีผิวสวยนิสัยดีนะฮะ นี่ฮะควานผู้ดูแลนะครับผมเนี่ยขนายสวยนะครับผม โอ้โหนะครับได้กล้วยครับแจกกล้วยทีละหวีเลยนะครับใจเย็นครับทุกคนนะ เดี๋ยวได้กินกันนะฮะ ทีละหวีทีละหวีเลยนะครับโอ้โหนะฮะ ทีละเครือใหญ่เลยเนาะ โอ้โหฮะ
แจกช้างให้ช้างได้กิน
ฮ่านี่พงพัดไปแล้ว โอ้โหนะครับไทยเอกของเรานะ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนะครับ นี่ครับไม่ค่อยยอมนะเป็นช้างที่ค่อนข้างที่ ช้างโบราณหน่อยนะครับ พลายเอกนะครับพลายบุญยืน นี่พอได้กินกล้วยปุ๊บโอ้โหตามด้วยหญ้านะ นี่ โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จนะฮะ เอากับเขาด้วยนะครับ สีดอทอง สีดอทองเพชรนะฮะดูขนาดยาวที่สุดเลยนะครับ สุดยอดมากเลยลุงครับ อาบน้ำเหรอ โอ้โหเดี๋ยวพาไปอาบไปดูน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยเนาะ นี่ฮะ โอ้โหนะครับ จะรอเหลาขนาดไหนดูดิครับขนาดยาวมาก โอ้โหดูการกิน สูงนะครับ แลบสูงเลยนะครับเชือกนี้ นี่ฮะสีดอทองเพชรนะครับผม สีดอนะครับที่มีขนาดยาวนะครับ นี่ ได้กล้วย หนึ่งเครือนะครับผมเครือใหญ่ด้วย นี่ ฮะ ก็มีแผลตรงแก้มหน่อยนะครับเพราะว่านอนนะครับเกิดการนอน สีผิวสวยเนาะคุณลุงเนาะ นี่ฮะควานผู้ดูแลนะครับผม ควานคู่ใจนะครับ ประวัติช้างเราก็ไม่ต้อง พูดกันเยอะนะครับผมเพราะว่าเป็นช้างเกิดที่นี่เลยเชือกนี้ แม่ก็อยู่ที่นี่ครับแต่พ่อของเขานี่แบบเสียไปแล้วนะครับผม พ่อเดียวกับโชคดีปังขวัญอะไรพวกนี้นะครับผมนี่นะ สีดอของเราครับพ่อสีดอนะครับ ชื่อสีดอนะครับแล้วก็เป็นสีดอด้วย นะนี่ฮะดูกัน โอ้โหนะครับ <laughs> พ่อควานของเรานะครับโอ้โหแบบ อาบน้ำชิวๆมากนะครับผมกิน กล้วยไปดู ดูการกินนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ สบายสบาย นี่ฮะกินครับกินไปด้วยนะอาบน้ำไปด้วยนะ สบายใจโอ้โหยกขาด้วยดูดิ โอ้โห โอ้โหนี่ครับบัวขาวนะครับผม ดูครับพี่ควานนะ โอ้โหแบก2หวีใหญ่เลยนะครับโอ้โหจับอีก2หวี โอ้โหเนี่ยฮะ อันนี้เป็น พังบัวขาวนะครับผม นี่ควานพี่ควานก็จะพาไปกินข้างบนนู่นนะที่หลักนะครับผมพอดีที่หลักก็จะมีหญ้าด้วยไง เราก็จะพาช้างไปกินที่หลักด้วยนะครับ โอ้ตัดท่าอีกทีนึงโอ้โหสีดอทองพูนนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ใส่ยางไม่ดีนะข้างหนึ่ง โอ้คุณลุงเราก็เรียบร้อย เฮงๆนะครับ โอเคนะฮะเนี่ยสีดอนะครับ
ร้อย หน้านั่ง
อาน้ำเลย ใส่ยาเหรอ โอ้เป็นแผลตรงแก้มเนาะนี่เป็นยาขี้ผึ้งนะครับ ใส่ข้างบนเลย อีกเชือกหนึ่งเป็นสีดอ ทองเพชรนะฮะอีกเชือกหนึ่ง พันเพชรนะครับเชือกนี้นี่ใส่แผลตรงแก้มนะ คือนอนเนาะอันนี้นอนผิดเนาะนอนถลอกนะฮะ
นอนไง
คุณลุงนะครับคุณลุง หล่อมาก
ไปไป จี
ไป โอ้โหนะครับเป็นช้างโชว์มาก่อนนะเชือกนี้ ก็อาบน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ วิวสวยนะครับนี่ฮะ นั่นไง วันนี้มีแต่ช้างมากินกล้วยนะครับ ดูฮะ อันนี้เป็นพลายทองไทยนะครับผม ทองไทย นี่ฮะ กินกล้วยนะครับ โอ้โห หวีใหญ่ เครือใหญ่เลย กับแม่มานะครับ ดูครับ อาบน้ำอ่ะพี่ โอ้โห เนี่ยอะไรยางนะครับผม ผู้ดูแล ไปอาบน้ำนะครับผม นี่แม่มานะครับ คุณยายคุณศึกนะฮะ วันนี้เครือใหญ่เลยนะครับ หวีใหญ่ โอ้โห กินอยู่ กินอยู่ เนี่ยครับ หัวได้ถ่ายเขาดู คุณทรัพย์เราก็อยู่ข้างบนนะครับ วันนี้คงได้กินหวีใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ โอเคนะครับผม คุณยายนะครับผม คลิปนี้ก็เสนอช้างหลายเชือกเลยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ